มีดวาระไตรมาส63ด้ามและฝักทำจากไม้เสาศาลาเก่าจำนวนการสร้าง600เล่ม ตอกโค้ด พัด และโค้ดศาลา ติดตามรับชมเลยครับ สวัสดีครับพี่ๆอาจารย์ทุกท่าน วันนี้พบกันอีกครั้งกับผม KC บารมีพุทธสโร ศึกษาและสะสมมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน มีดวาระปี 2563 มีดวาระไตรมาส 63 หายากสร้างน้อยเพียง 600 เล่ม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ จะได้หามีดมาทำคลิปเรื่อยๆเพื่อศึกษาและสะสมไปในแนวทางเดียวกันนะครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับกับผม KC บารมีพุทธสโรวันนี้ศึกษาและสะสมมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนรุ่นวาระไตรมาส63เขาว่ากันว่ามีดรุ่นนี้ด้ามและฝักทำจากไม้เสาสาราหลังเก่าและปลุกเสกเต็ม1ไตรมาส สวยดีนะครับนี่แหมเป็นแหมแปะตังยกคิ้วธรรมดาใช่ไหมยกแหมยกคิ้วสามกษัตริย์เทียมธรรมดานะครับ สวยงามเข้มขลังนะ นี่ผมให้ดูลายก่อน มี2เล่มนะครับ เข้ามา2เล่มนี่ตอกอักขระยันไว้สวยงามมาก ที่ระลึกสร้างศาลา100 ปีวาระไตรมาส63ตอกโค้ดพัด99นะโค้ด63ผมเล่นโค้ดนี้นะ แล้วก็โค้ดศาลานะมีตัวพออยู่ตรงกลาง นะหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะ นี่นะ ท่านใดมองหาใช้งานนะผมเอา 3,700 บาทนี่รับประกันแท้ทุกกรณีนะครับ ตอกเลขไว้นี่เลข277อีกเล่มหนึ่ง266โหเลขสวยทั้ง2เล่มเลยนะ เดี๋ยวผมให้ชมนะ277ท่านใดทักมานะแจ้งได้เลยนะ266หรือ277นะ 3,700 บาทรับประกันแท้ทุกกรณี นี่เดี๋ยวผมให้ดูโค้ด ดีไปงานประกวดกลับมาก็เลยเพลียๆเมื่อคืนถ่ายไม่ไหวจริงๆครับ รับเข้ามาเลยนี่ โค้ดพัด99และโค้ดศาลาปี 2563 นะครับมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนวาระไตรมาส63นี่สวยนะ จำนวนการสร้างทั้งสิ้น600 เล่มนะครับสร้าง600 เล่มนะสร้าง600 เล่มไม่เยอะนะครับสร้าง600 เล่มไม่เยอะนะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวผมให้ชมชัดๆ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเดือนหน้ามีนาคมมีงานนะครับงานประกวดที่ชลบุรี ห้างวิกตอรี่จังหวัดชลบุรีนะครับนี่มีคนติดต่อเข้ามาจะให้ไปร่วมเผยแผ่บารมีหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนบอกว่าเขาจำได้ครั้งก่อนผมไปตัดสินงานที่วัดสมานจังหวัดฉะเชิงเทรา สวยจริงนะ เดี๋ยวผมให้ชมลายกันชัดๆอีกที เผื่อใครหาไว้ติดบ้านติดเรือนติดกายนะครับ วาระไตรมาส63หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วน สวยงามเข้มขลังนะมาดูมวลสารลูกกันมีดนะเขาว่านะ <coughs> มีดรุ่นนี้ปลุกเสกเต็ม1ไตรมาสเพราะเป็นมีดไตรมาส63อันนี้ผมก็ไม่รู้นะผมก็ฟังกรรมการวัดเข้ามาเขาว่าเสกเต็มไตรมาสก็เต็มไตรมาสตามเขานะแต่ว่าเข้มขลังสวยเข้มขลังแน่นอนหลวงปู่เสกดีทุกรุ่นครับ เอางี้ดีกว่าเปลี่ยนใจละ 3,500 บาทท่านใดมองหาไว้ใช้งานทักแชทได้เลย มี2เล่มนะครับเลข266กับ277นี่ เลขเกือบตองทั้ง2เลขเลยนะครับเห็นไหม เลขเกือบตองทั้ง2เล่มเลยผมให้ชม ตรงไหนดี โค้ดก็แท้โค้ดนี้ก็สบายตาอยู่แล้ว นะโค้ดอย่างเงี้ยมันดูง่ายอยู่แล้วครับ โค้ดอย่างเงี้ยเดี๋ยวโค้ดเงี้ยโค้ดอย่างเงี้ย โค้ดพัด99เนี่ย โค้ดเนี้ยมันดูง่ายอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นะ รับประกันแท้ทุกกรณีส่งประกวดได้ทุกสนามนะครับ ส่งประกวดได้ทุกสนามนะมีดหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนเนี่ยส่งประกวดได้ทุกสนามนะ สวยงามนะ เห็นไหม มองระยะไกลนี่สวยงามนะ 3,500พอ เบาๆเลยแบ่งปันกันไปใช้ ผมมีเยอะ แต่รุ่นนี้มีแค่2เล่มนะครับก็แบ่งปันกันไปใช้นะครับนี่ ผมให้ชมชัดๆนี่ สวยงามเข้มขลังนี่วาระไตรมาส63นะสวยนะ อ่ะยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมลาไปก่อนพอดีเดี๋ยวต้องไปเยี่ยมคุณยายด้วย ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยน้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ